ทริปเที่ยวเหนือหน้าฝนของเราทริปนี้นะครับ พวกเราตัดสินใจอยู่นานนะครับว่าจะเดินทางต่อไหม เพราะว่ามีฝนตกแรงตลอดทั้งวัน และยังมีข่าวว่าอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันในจังหวัดน่านนะครับ แต่พวกเราได้เดินทางมาไกลถึงขนาดนี้แล้วนะครับ จะถอยกลับก็เสียดายมากนะครับ พวกเราจึงตัดสินใจนะครับที่จะเดินทางเข้าไปที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้พวกเราติดอยู่ที่จังหวัดน่านนานกว่าหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมบริเวณรอบๆไปไหนไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าพวกเราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดน่านไปได้ยังไง
สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้นะครับผมอยู่ที่ สถานีตำรวจอำเภอสองแควนะครับผมจังหวัดน่านครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วครับ ดีที่คุณตำรวจนะครับผมให้ย้ายรถเข้ามาตรงที่มีหลังคานะครับผม นี่สาวภูพานก็ กำลังอาบไปอาบน้ำนะครับผมผมก็กำลังจะเตรียมเก็บของเก็บรถนะครับนี่เราก็นอนตรงนี้นะครับเมื่อคืนอากาศก็เย็นสบายครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เช้านี้เรายังไม่รู้เลยครับว่าจะเดินทางไปที่อำเภอท่าวังผาไหมนะครับเพราะว่า ฝนตกเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวเราขอฟังสถานการณ์ก่อนนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับสาวภูพาน
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
เช้านี้เราก็พร้อมเดินทางเนาะสาวภูพานเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ฝนนะก็ยังตกนะครับรินๆอยู่เรากะว่าจะให้ฝนหยุดเลยแต่ดูทีท่าแล้วน่าจะไม่หยุดเนาะสาวภูพานเนาะ
ไม่หยุดค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้าค่ะ
ก็เลย ใช่เราก็เลยว่าป่ะทางนั้นเราก็ค่อยๆเดินทางกันเนาะ โอ้โหสาวภูพานตอนนี้เมฆกำลังแบบลอยขึ้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะอยู่ครับ เขาน่าจะเปิดตอนกลางวันเนาะร้านที่เราเห็นเมื่อวานนี้ก็คือมีร้านเดียวไง <laughs> โอ้ดินสไลด์สาวภูพาน
ใช่ค่ะ นู่น
โอ้โห
ฝนตกต้องระวังอันตรายเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นภูเขาดินเนาะคุณ แล้วก็สูงมากด้วย
ใช่ครับ
เวลาฝนตกแรงๆก็น้ำป่าไหลหลากลงมา ทำให้ดินทรุด
เราเลยไม่เห็นวิวเลยเนี่ย <laughs> ฝนตกไม่หยุดเลยครับ ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ เราก็เดินทางนะครับมาถึงอำเภอท่าวังผาเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝนไม่มีทีท่าจะหยุดเลยครับ เราก็ขับมาช้าๆนะครับผม ห้าสิบหกสิบ นะครับ แต่วิวไม่ค่อยเห็นเลยเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
ถนนก็ไม่สูงชันเท่าไหร่ครับผม แล้วก็ไม่คดเคี้ยวเท่าไหร่นะ จากอำเภอสองแควมาที่ท่าวังผาเนาะตอนนี้นะครับเราก็หาที่ซักผ้านะครับ อยู่ที่อำเภอท่าวังผาเนาะ ก็ส่วนมากมีแต่เจอร้านซักอบรีดเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เจอร้านซักอบแห้งร้านหนึ่งครับ แต่เครื่องอบมีสองเครื่อง
<laughs>
<laughs> ที่พี่เจ้าของร้านบอกว่ารอนานนะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ผมก็เลยบอกโอ้ไม่เป็นไรผมจะนั่งรอเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
แกเพราะแกจะแบบอ่าจะทำให้ให้ไปไปเล่นที่อื่นรออย่างนี้แกบอกนะครับ
<laughs>
แต่เราก็ยังไงล่ะ <laughs> มันมีกางเกงในมีอะไรด้วยอย่างนี้เนาะเราก็เลยอยากซักเอานะครับ ก็เลยบอกแกว่าโอ้ผมจะไปปัวอยู่ แกจะแนะนำให้ไปซักที่ปัวเลย ที่ปัวจะมีอยู่สองร้านเป็นร้านใหญ่นะแกบอกอย่างนั้นนะครับผม
อืม
ว่าของพี่แกนะเครื่องซักนะมีหลายเครื่องครับ แต่เครื่องอบนะมีแค่สองเครื่องเนาะก็เลยช้าใช่
อบแห้งเนาะมีสองเครื่องค่ะ
แล้วก็มีคิวรอแบบยาวนะครับ ไม่เป็นไรครับ อีกประมาณ สิบเจ็ด กิโลครับ ถึงอำเภอปัว ไม่ไกลเนาะ
ใช่ค่ะไม่ไกลเลย
<laughs> โอ้ คุณตำรวจเทาพันน่ะ ดูคุณตำรวจตากแดดตากฝนนะ
โอ้ เนี่ย
นะเห็นไหมคุณตำรวจยืนไม่ขยับเลย <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านซักผ้าแล้วครับ อยู่ที่ปัวนะครับผมขับรถมาจากอำเภอท่าวังผาแป๊บเดียวนะครับ ประมาณ ยี่สิบ โลเนาะ สาวภูพานก็กำลังเก็บผ้าออกจากถุงเนาะสาวภูพาน
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ <laughs> นี่ครับสองคน โอ้หลายตะกร้าอยู่นะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นซักแล้วก็อบแห้งเลยใช่ไหมสาวภูพาน
ใช่ค่ะซักเสร็จแล้วก็เราก็เอามาอบค่ะ
ถ้าเมื่อวานนี้เราเดินทางมาจากบ้านผาหลักเนาะ มาถึงปัวก็น่าจะไม่ค่ำเท่าไหร่เนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
คือแต่เราก็กลัวเนาะดูข่าวดูอะไรก็กลัวไงก็เลยแบบเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม แต่พอมาจริงก็ไม่มีอะไรเนาะฝนตกเฉยๆนะครับ
เรา
น้ำก็ไม่ได้ท่วมนะ
โอ้
อุ้ยได้ทิปอีก
มีตังค์นะนี่คนมีตังค์นะนี่
ผมอุตส่าห์ซ่อนไว้เห็นได้ยังไงเนี่ย
<laughs>
นี่ครับ เดี๋ยวเราซักผ้าสักหน่อยเนาะ เราดริปกาแฟอยู่นี่เลยไม่ได้เหรอสาวพัน
เหรอคุณ
เพราะว่าจะออกไป อ่าที่อื่นก็ ยังไม่ดูเลยเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตลาดมีอะไรไหม อาจจะไปเดินตลาดก่อนนะสาวพันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาที ตอนนี้นะครับเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ สามสิบหกนาทีนะครับ ก็ ซักผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม
<laughs>
โอ้โห
แต่ว่าฝนยังไม่หยุดตกเลย่ค่ะ
ใช เราถ่ายคลิปนี้นะครับ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เป็นช่วงพายุ พายุอะไรนะ สองพัน พายุวิภาเนาะ เข้าพอดีนะครับ ก็เลยไม่เห็นอะไรเลยครับ มืดไปหมดเลยเนาะ สาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำนะครับ จอดรถก่อนดีกว่านะครับ
ภูเขาสูงๆไม่เห็นเลยค่ะ <laughs>
ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เห็นแต่ขาวไปหมดเลยครับ ก็วันนี้ทั้งวันนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> ก็คือไปพักจุดนั้นจุดนี้นะครับผม ฝนตกเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝนตกตอนนี้ประมาณ สี่โมงจะห้าโมงเย็นแล้วครับ ฝนยังตกไม่หยุดเลยนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เนาะ ถ้า ยี่สิบสาม ฝนตกอีก ยี่สิบสี่ ฝนตกอีก เพราะว่าน้ำท่วมนะสาวพัน
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องอยู่นี่ก่อนเนาะ แล้วค่อยเดินทางนะครับ
ใช่ เพราะว่าอันตรายค่ะ
ใช่ ผมเห็นน้ำที่อยู่ในคลองแล้ว โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันครับ นี่ เดี๋ยวเรา เรามาดูที่ อบต.นะครับ ว่าเป็นยังไง เมื่อกี้เราแวะไปที่สถานีตำรวจ ไม่มีแบบศาลาให้เนาะสาววันเนาะ
อืม
ก็เลยมาดูตรงเนี้ย เฮ้ย นี่คืออะไรวะ
สวนสาธารณะ
เอาสวนสาธารณะนะครับ
อบตอยู่นี่
อ๋อ ในสวนสาธารณะ อ่างเก็บน้ำ รสสองร้อย ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ที่นอนไปที่เรียบร้อยครับ จะอยู่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับผม ตรงนี้จะมีศาลาครับ แล้วก็มีที่จอดรถครับ นี่สามารถ นำรถเข้าไปจอดได้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างจะมีศาลาด้วยครับ นี่ แล้วก็ข้างหลังครับ ข้างหลังจะเป็นห้องน้ำนะครับผม จะมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายให้ครับ นี่แล้วก็ฝั่งด้านนู้นนะครับผมจะเป็น ลานจอดรถแล้วก็ถัดไปจะเป็นป้อมตำรวจนะครับผมผมก็ได้เข้าไปขออนุญาตคุณตำรวจเป็นที่เรียบร้อยครับคุณตำรวจก็อนุญาตนะครับผม นี่ฝั่งด้านนู้นจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ นี่ มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับผม สวนสาธารณะเนาะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเป็นสระน้ำนะครับ นู่นนะ โอ้โห นี่ครับ เป็นสระน้ำใหญ่เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สนามเด็กเล่นด้วยครับโอ้โหมีเวทีด้วยนะ นี่แต่ตอนนี้คือฝนตกไม่หยุดเลยครับ ฝั่งนู้นก็จะมีศาลาให้ครับแล้วก็จะมี สถานที่ออกกำลังกายนะครับผมนู่นนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหนเลยนะครับเพราะว่าการเดินทางลำบากแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายครับ กลัวถนนลื่นถนนอะไรด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ชินทางเนาะเราก็เลยกะว่าจะอยู่นี่นะครับ จนกว่าพายุจะหยุดนะแล้วก็กลัวน้ำท่วมด้วยครับ เห็นข่าวแล้วยิ่งน่ากลัวไปใหญ่นะครับผม ก็จากนี้ไปนะครับผมจะมีตลาด นะครับเป็นตลาดตอนเย็นเล็กๆนะครับที่ผมเห็นนะ เดินไปประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับผมก็จะพาสาวภูพานนะครับ ไปหาซื้อของมาไว้นะครับผมตอนนี้สาวภูพานก็เข้าห้องน้ำอยู่ครับ นี่กระจกบานใหญ่มากครับผม หลงฮักปัวนะครับนี่
ปัว in love
ที่นอนของเราคืนนี้ มีกล้องวงจรปิดล้อมรอบนะครับแล้วก็มีสถานีตำรวจอยู่ข้างๆสาวภูพาน แล้วก็ขอคุณตำรวจเรียบร้อยน่าจะปลอดภัย <laughs> สวยนะยังไงครับนักสู้แห่งขุนเขาช่วงเดือนตุลาก็จะมีเป็นเทศกาลครับ นักสู้แห่งขุนเขาก็คือเป็นกวางเนาะด้วงกวางบ้านเราจะเรียกแมงคามเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับนักสู้แห่งขุนเขานะครับ โอ้ถ้าเราเข้าไปที่อำเภอเมืองน่านนะสาวภูพานเราต้องไปแวะวัดภูมินทร์ครับเนี่ยจะมีภาพวาดแบบนี้ครับ
อืม
นี่ไง กระซิบรัก อ๋ออันนี้กระซิบรักณเมืองปัวครับสาวพาน เดี๋ยวเราไปซื้อหมูกันนะสาวพาน
ค่ะ
หน้าป้อมตำรวจตรงนี้นะครับมีร้านขายหมูอยู่ เป็นร้านใหญ่น่าจะถูกอยู่นะ ไป แล้วค่อยเดินไปตลาดเนาะ
ค่ะ
ตลาดก็ประมาณหกร้อยเมตร <laughs> เราถ้าเอารถไปก็คือมันจะได้ยูเทิร์นไกลเนาะสาวพานเนาะเราก็เลย
สามกิโล
<laughs> ก็เลยอ้าวคุณตำรวจทำไมยืน ตากฝนอยู่ตรงนั้นล่ะครับ
เอาร่มไปกางให้คุณตำรวจหน่อยค่ะ
นี่คุณตำรวจยืนตากฝนอยู่นี่นะครับผม นู่นไงร้านขายหมู เดินข้ามได้ไหมน่ะสาวภูพาน
นั่นแหละ
ไป โอเค มีสะพานข้ามอยู่ครับ ระวังนะ ระวังนะ ได้อะไรบ้างครับสาวภูพาน โอ้โห
สามชั้นแล้วก็ไส้ค่ะ
ได้ อ๋อ โอเค อยู่นี่หมูโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะสามชั้น
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปอยู่รถก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเดินไปตลาดนะครับ เพราะว่าตลาดจะอยู่ด้านล่างฝั่งนู้นนะครับผม
ค่ะ นู่น ไม่ใช่นู่น <laughs> มองไม่เห็นน่ะ
นู่นเลยเหรอ ฮะ
คุณ
นู่นใช่ไหม
ไม่ใช่มองไม่เห็นรถฝั่งนี้
อยู่ใกล้ๆเอง
เราเอาหมูไปไว้แล้วเนาะ เราก็จะเดินไปตลาดต่อค่ะ
ใช่ครับ
ฝนตกปล่อยๆ โอ้โห
ฝนก็ไม่มีทีท่าที่จะหยุดเลยนะสาวภูพานนะ
เราก็จะเป็นพระเอกกับนางเอกนะคะ
<laughs>
เดินไปตลาดกลางสายฝนค่ะ
เนาะ เป็นไงล่ะสาวภูพาน มาเที่ยวในช่วงมรสุม <laughs>
ก็จะเป็นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ <laughs>
สาวภูพานยังไม่ถึงอยู่เหรอ
คุณดู
ฮะ ฮะคือนกอะไรนกนางแอ่น
ไม่รู้เต็มเลย อ้าเต็มเลยนะคุณ
โอ้
มันออกมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ พายุจะมาแรงนั่นน่ะ
ใช่ไหมคะ
วันที่เราถ่ายคือวันอังคารเนาะ แต่ถนนคนเดินปัวนะก็คือมีวันศุกร์เสาร์นะครับสาวภูพาน
ใช่
<laughs> แต่ถึงแม้ว่าศุกร์เสาร์ก็ถ้าฝนตกนี้ก็น่าจะไม่มีเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ามีก็น่าจะมีน้อยค่ะ
อืมครับ
เพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ลงทุนเนาะ ลงทุน
ป่ะ
ซื้อของมาขาย ไม่มีคนเดินอย่างเงี้ยเขาก็โอ้ไม่ไหวค่ะ
ถึงแล้วสาวภูพาน
เดี๋ยวไปซื้อถ้วยก่อนนะ
ซื้อถ้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวกลัวร้านเพื่อนปิดก่อน
อ๋อโอเคโอเคครับ ซื้อถ้วย ร้านขายของไม่เยอะนะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตลาดสดเขาปิดหรือเปล่าครับ ตลาดสด
นู่นนะ
อำเภอปัว
หรือว่ามีแต่ตอนเช้าค่ะคุณ
เหรอ ตอนนี้จะมีแต่แบบเป็นร้านกับข้าวเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อ๋อมีเห็ดด้วยหรือเปล่าสาวพันธุ์ อ๋ออ๋อเป็นเป็นแบบลวกเป็นน้ำพริก
นี่ไง ยี่สิบบาท ลูกใหญ่ๆคุณกินไหม
ลำไยโลละยี่สิบบาทเหรอ อืม
ลำไยยี่สิบจ้ะ
เงาะด้วย
โอ้โหงอก็สวยนะ
ลำไยยี่สิบบาทหนูลูกก็เลือกเลย
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
ของจริงนะลูกไม่ได้ของปลอม
<laughs> ลูกย้ายใหญ่เนาะ อะไรครับสาวพันธุ์
ของจริงลูก
ถ้าถ้ามันเปียกมันก็อยู่ได้นานอยู่ใช่ไหมสาวพันธุ์
อยู่ได้นาน คุณน่ะกินวันเดียวก็หมดแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย
โอเคเอามัดหนึ่งครับ
แม่เอามัดหนึ่งค่ะ
แล้วเงาะมาเท่าไหร่ครับ
ง้อสามให้หนู สามมัดร้อยลูก
อ๋อ
ของจริงตรงปกไม่จกตา ยี่สิบ
อืม โอ้มีแต่กับข้าวเราไปซื้อหมูเลยเนาะสาวพันธุ์เนาะ
ใช่
ไก่นึ่งสมุนไพรลาบคั่วหมูหมูน้ำตกอุ้ย สลัดผัก อ๋อนู่นไงตลาดสดนะสาวพันธุ์
ใช่เขาเพื่อนกลับแล้ว
<laughs> น่าจะมีตอนเช้าเนาะ ป่ะสาวพันธุ์หมดแล้วครับ <laughs> เราไปทำกับข้าวกินป่ะ
ค่ะ
ไม่มีผักแก้มเลยเนาะ
หลังจากที่พวกเราสองคนกลับมาจากตลาดค่ะ เราก็นึ่งข้าวไว้เนี่ยกำลังจะสุกแล้วค่ะ ฝนก็ยังไม่หยุดเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพายุค่ะ นี่ ข้าวสาวภูพานก็สุกแล้ว คุณอั๋นก็จะทำเมนูนี้ค่ะ ย่างไส้ค่ะ อันนี้คุณอั๋นก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทำแจ่ว แต่ยังไม่คนให้มันเข้ากันเนาะ ก็จะประมาณนี้ก่อนค่ะ นี่เตาถ่านก็ติดไว้เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้สาวภูพานก็อุ่นข้าวเย็นสุกที่เรียบร้อยเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคือ <laughs> ตอนนี้ไม่มีทีท่าที่ฝนจะหยุดเลยเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะย่างไส้หมูนะครับนี่ อันนี้เป็นไส้ใหญ่เนาะที่นี่เป็นคนที่นี่เรียกว่าไส้ใหญ่นะครับถ้าบ้านเราจะเป็นไส้แก่นะครับผม ผมก็ได้ล้างนะครับแล้วก็หมักมาเรียบร้อยครับผม มีอะไรในรถก็ใส่นะครับอันนี้ <laughs> นี่ครับ ตำส้มตำไหมสาวพาน ว่าจะไปซื้อส้มตำมาตำเนาะ
ไม่ตำค่ะ
ว่าจะไปซื้อมะละกอมาตำก็ไม่มีตลาดนะครับ ก็เลยกินแต่ย่างไส้เลยเนาะสาวพานเนาะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ
ย่างไส้ข้าวเหนียวโอเคเลย
เนาะข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผมนี่กับบรรยากาศดีๆตามจริงเราต้องกินแบบเนื้อย่างเนาะสาวพาน <laughs> บรรยากาศฝนริมนี้เข้ากันมากนะครับผม
ค่ะ <laughs>
อากาศหนาวนะ
ใช่ค่ะ
เนาะ หนาวนะครับผม
ถ้าไม่มีไฟนี่คือหนาวเลยแหละ
ใช่ อากาศหนาวตอนเย็นน่าจะแบบ
นอนสบา
นอนได้แบบสบายเนาะ
ยค่ะ แต่เรานอนสบายแต่ว่าเราอย่าตื่นสายนะ
นี่ครับ <laughs> ก็อยู่นี่เป็นที่สถานที่ราชการเนาะก็จะมี
<laughs> ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่มาทำงานแต่เช้านะครับแล้วก็ ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วแหละนะครับผม นี่ครับไฟนะครับรอบล้อมนะครับแล้วก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องวงจรปิดนะครับรอบล้อมเหมือนกันนะครับผม ช่วงนี้ก็เฝ้าระวังกันก่อนเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ฝนหยุดดีๆก่อนแล้วเราค่อยเดินทางขึ้นไปที่อำเภอ บ่อเกลือ นะครับ แต่เราจะไม่ได้เที่ยวปัวเลยนะ
<laughs>
<laughs> นี่ก็เป็นลำไยนะครับที่เราได้ซื้อมา มาละยี่สิบบาท <laughs> อันนี้พันธุ์อะไรนะสาวพัน
อีดอหรือเปล่าคะ
โอ้ นี่ครับ
ลูกใหญ่มาก
ดูลูกใหญ่มากใหญ่กว่านิ้วโป้งคุณบีบนะครับ เนื้อก็โอ้โหนี่ เนื้อหนามาก
เนื้อเยอะมากค่ะ
เนาะ กรอบเลยเนาะ
อือหือ อร่อยมากเลยนะ
อืมใช่ครับมันไม่หวานเกินไปเนาะสาววันเนาะ อืม
เนี่ย แบบนี้น่ะ เอาไปทำน้ำลำไยอร่อยมากเพราะว่ากรอบมากเลยค่ะอันนี้
อืม ปีนี้ ผลหมากรากไม้ที่คือออกรวมสมบูรณ์มากนะครับ เม็ดเล็กมาก เราก็นั่งผิงไฟไปด้วยนะครับ ย่างไส้หมูไปด้วย ฝนก็ตกแรงไปด้วย
ใช่ค่ะ นี่คุณ เอาใช้คนแจ่วคุณอะ
โอ้ยเราพันตกมาครับผม เราก็ย่างไปด้วยนะครับ กินไปด้วย ฟังเสียงฝนตกไปด้วยสองพัน ผิงไฟไปด้วยเนาะ
บรรยากาศฝนตก ย่างไส้
ย่างไส้ผิงไฟครับ จี่ข้าวจี่ไหมสาวพันไข่เราก็มีเยอะอยู่นะ
<laughs> ได้เหมือนกันนะ
เนาะ
เข้ากับบรรยากาศมากเนาะ
ใช่ครับ อืมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับผม
อร่อยไหมคะ
สุดยอดครับ
อืม
ไอ้ไส้เนี่ยมันไม่หยาบเนาะ มันไม่เหนียวนะครับ ปกติไส้แก่บางร้านเขาจะเหนียวมากแต่ร้านนี้ไม่เหนียวเนาะ นะครับ ขาดอย่างเดียวขาดผัก
<laughs>
ขาดผักกินกับนะครับ แต่ช่วงที่เราอยู่นี่ก็คือ มันจะสูงเนาะสาวพันเนาะ ก็คือปลอดภัยครับ ถ้าน้ำท่วมเขาจะท่วมตรงที่พื้นต่ำก่อนครับ ที่เราอยู่ก็คือสอบถามแล้วแหละ สูงแน่นอน ส้มตำเนาะสาวพันเนาะน่าจะอร่อย ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ฝนยังไม่หยุดตกเลยนะครับ น่าจะตกตลอดทั้งคืนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปูนะครับ ที่นอนไปที่เรียบร้อยครับ นี่ วันนี้เปิดกระจกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอากาศคืออากาศค่อนข้างที่จะหนาวครับ แล้วก็ฝนเนาะ ฝนนะครับสาดเข้ามาด้วยนะครับผม นี่ โอเคครับสำหรับคืนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าเราจะเดินทางได้ไหมนะครับถ้าเกิด ฝนยังตกอยู่นะครับเราก็ยังจะไม่เดินทางนะครับเพราะว่ากลัวจะเป็นอันตรายเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีครับ เมื่อกี้นะครับผมนอนนอนอยู่นะครับ ตกใจนะครับผม นี่ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีสองยี่สิบสองนาทีครับ มี ข้อความเข้านะครับ ผมก็ได้ยินตกใจมากนะครับเสียงเตือนนะครับผม ข้อความแจ้งเตือนนะครับปภและน่าน ได้ติดตามสถานการณ์อุทกภัย จังหวัดน่านพบว่าวันที่ยี่สิบสามกคหกแปด แม่น้ำขว้าง และแม่น้ำยาวในพื้นที่อำเภอปัวน่าน ล้นตลิ่ง ขอให้ยกขึ้นที่สูง ครับขอให้ยกของขึ้นที่สูงอพยพไปยังศูนย์พักพิง ในพื้นที่หากจำเป็นเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ได้ติดตามข่าวจากราชการ ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับสาวพานก็ <laughs> ตกใจไปเข้าห้องน้ำมานะสาวพาน
ใช่ค่ะ
ฝนตกไม่หยุดเลยเนาะ
ใช่
ตอนนี้ตีสองแล้วฝนยังตก ตกแบบตกแรงนะแล้วก็ตกตลอดด้วยครับสาวพานหาอะไร
เอาชุดค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครับ ก็ไปเข้าห้องน้ำมานะครับผม เราก็อยู่ในพื้นที่สูงนะถือว่าอยู่ในพื้นที่สูงเนาะตอนนี้นะครับ เพราะว่าเห็นคุณลุงเนาะที่ได้คุยกันตอนกลางวันนะครับแกบอกว่า อำเภอปัวจะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเราเนี่ยอยู่ชั้นบนแกบอกอย่างนี้นะ ถ้าตกของเราท่วมมันก็คือท่วมหมดนะครับผมแกบอกอย่างนี้นะครับผมเราก็กำลังติดตามสถานการณ์อยู่เนาะนะครับ